ปุ๋ยที่เราใส่กันตลอดทั้งปี ทุกคนเคยรู้ไหมครับว่าในนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเนาะและผมขอบอกเลยว่าปุ๋ยทุกสูตรทุกยี่ห้อมีตัวเติมอย่างแน่นอนนะครับหรือเรียกว่าฟิลเลอร์ ซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวเติมให้เต็มเนาะ มาสังเกตตรงนี้ครับในกระสอบนะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างเช่น 15 5 20 นะครับแสดงว่าในกระสอบนี้จะมีจำนวนไนโตรเจนอยู่ที่ 15% ฟอสฟอรัสอยู่ที่ 5% โพแทสเซียมอยู่ที่ 20% รวมกันเป็น 40% และอีก 60% ไปอยู่ไหนอีก 60% เนี่ยแหละครับคือตัวเติมหรือฟิลเลอร์นะครับบางบริษัทนะครับที่ต้องการลดต้นทุนต้องการให้ต้นทุนของตัวเองเนี่ยมีราคาที่ต่ำจะได้ไปขายได้กำไรเยอะเขาก็ไปเอาพวกโดโลไมต์มาทำโดโลไมต์ปั้นเม็ดดินปั้นเม็ดนะครับผมปูนปั้นเม็ดไอสิ่งของพวกนี้นะครับผมถ้าใส่มาเติมในปุ๋ยเนี่ยมันแทบไม่มีประโยชน์อะไรต่อต้นไม้ของเราเลยถูกต้องไหมครับไปดูได้เลยเนาะก็ใช้ยี่ห้อไหนก็ไปดูที่บริษัทนะครับผมว่าเขาเติมฟิลเลอร์ตัวไหนเนาะแต่ถ้าเป็นของเกษตรรับทราบสูตรนี้มาดูเลยนะครับปุ๋ย 15 5 20 ของเกษตรรับทราบนะครับนอกจากไนโตรเจน 15% แล้วฟอสฟอรัส 5% แล้วและโพแทสเซียม 20% แล้วนะครับอีก 60% เนี่ยจะเป็นในส่วนของอินทรีย์วัตถุนะครับผมที่มีความเข้มข้นสูงนะครับผมในนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับจะมีในส่วนของยิปซัมแมกนีเซียมซัลเฟตฮิวมิกอินทรีย์วัตถุนะครับผมอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะมีความที่แบบว่าเป็นที่อยู่นะครับของจุลินทรีย์ได้ดีนะครับเป็นที่กักเก็บสารอาหารได้ดีนะครับไม่ให้สารอาหารเนี่ยระเหยไปไหนเนาะและยิปซัมเนี่ยก็ช่วยในส่วนของลดความเค็มของดินนะครับผมในการใส่ปุ๋ยของแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะไม่เค็มนะครับหรือลดความเค็มน้อยลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฮิวมิกช่วยกระตุ้นรากช่วยให้รากเดินดีขึ้นนะครับและแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยจะมีทั้งแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับใส่ไปยังไงนะครับต้นได้รับสารอาหารใบก็เขียวอย่างแน่นอนครับผมแล้วก็จะให้ดูในส่วนของข้างในกระสอบนะครับพวกเม็ดสีๆต่างๆเนี่ยอันนี้คือสารอาหารนะครับเนาะจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแต่ทุกคนสังเกตเห็นสีดำๆพวกนี้ไหมครับผมสีดำๆพวกนี้ครับเม็ดดำๆเนี่ย มันจะไม่มีส่วนผสมของดินเลยแม้แต่นิดเดียวมันจะไม่มีส่วนผสมของปูนเลยนะครับไม่มีส่วนผสมของโดโลไมต์ด้วยนะครับแต่เป็นส่วนผสมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยครับมีแต่สิ่งที่มีประโยชน์อยู่ในกระสอบนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมใช้ปุ๋ยสูตรไหนก็ตรวจสอบกันให้ดีด้วยนะครับ